เล่นกันต่อ อืม ทดสอบทดสอบฮัลโหลฮัลโหล ยังไม่มีใครเข้ามาเนาะใช่ปะ ไมโครโฟน ป้องกันโอเค ล็อบบี้ ยังไม่มีใครเข้ามาดูนะ แล้วก็เล่นต่อยาวๆ อี โคตรแหลกเลย อันนี้ stream ใน YouTube มั้ง ใช่ปะ น่าใช่นะ โอ้ จะมืดอีกแล้วโอ้ตายแล้ว ทำอะไรต่อดีวะ ทำฟาร์มดีกว่า เออทำฟาร์ม โทรศัพท์เป็นโรคอะไรวะเนี่ย ของร้อนเกมมิ่งนะของร้อนเกมมิ่ง ทำไมอันนี้มันไม่สามารถจะนี่ได้อะ หืม นอนได้เลยปะ นอนได้เลย ไม่มีคนมาดูหรอกมั้ง เราก็เล่นไป ปลูกได้แค่นิดเดียวเอง เออเนี่ยแหละ อุ้ยเจ็บพลังจิต ไอสัตว์ ใครทักมาไอ้เหี้ย กำลัง stream อยู่ใครทักมาวะเนี่ย เออเพื่อนกูนี่หว่า หมาน้อย มันกินปลาปะวะ ทำฟาร์มตรงแถวๆนี้แหละเนาะ ไม่นะ การ stream ของกู นี่ต้องเคาะบ่อยๆไอ้เครื่องเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวครับไอสัตว์เอ้ยทักมาทำไมเนี่ย เลยแล้วแชทก็เป็นเสียงพูดไอ้เหี้ย